บุญคือกรรมชนิดหนึ่ง เรียกอีกคำหนึ่งว่า บุญเป็นกุศลกรรม ซึ่งกุศลกรรมนี้ ทุกคนสามารถสร้างได้ แม้ในคนที่นับถือศาสนาอื่น เขาก็สร้างบุญได้ ถ้าเขามีจิตใจดี จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล เช่นคนช่วยเหลือคนเป็นจิตอาสา ทำโน่นทำนี่ช่วยเหลือคนอื่น ไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกย่อท้อ มุ่งมั่น ทำสิ่งที่เห็นว่า ทำไปแล้วคนอื่นมีความสุขขึ้น ก็พลอยความพลอยมีความสุขใจชื่นใจกับเขาด้วย อันนั้นก็เป็นบุญ การที่บุคคลเรามีเมตตากรุณาต่อสัตว์ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ไม่ว่า ไม่เบียดเบียนชีวิตเขา ไม่ทำร้ายเขา ไม่ตัดชีวิตเขา แต่มีความรักความปรารถนาดีต่อเขา อันนั้นก็เป็นบุญ บุคคลนั้นถือว่าได้ทำบุญแล้ว แต่ถ้าหากว่าทำที่ดีกว่านั้น ก็มุ่งหมายจำเพาะเจาะจง ทำบุญในท่านผู้มีบุญมีคุณ มีศีลมีธรรม ก็เป็นบุญยิ่งขึ้น เราได้ทำบุญในบุคคลที่มีบุญ เช่นทำบุญในพระสงฆ์องค์เจ้าหลวงปู่หลวงตา นั่นก็เป็นบุญ ทำบุญในผู้มีพระคุณ มีอุปการะคุณ เช่นบรรดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระมหากษัตริย์ หรือท่านผู้เคยมีอุปการะคุณเราด้วยประการใดๆ ก็เป็นบุญแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสั่งสมบุญนี่สั่งสมได้เยอะนะ สั่งสมได้ทุกวัน ขอให้ตั้งใจทำให้ดี มีจิตใจเป็นบุญ เรียกว่าเป็นกุศล เราก็จะมีบุญทุกวัน สวัสดี